เนี่ยแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะเนาะเสียงงั้นเครื่องเป็นทั้งทั้งทั้งปุ่นเนาะค่ะเนาะมองได้อ่อนๆตรงไหนอ่อนๆก็มาต้มไว้เพื่อนๆเฮ็ดไว้บ่เฮ็ดไว้ อ่อนๆแช่น้ำไว้ก่อนจังสิต้มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะได้กะละมังหนึ่งเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ อ่อนๆแช่น้ำไว้ก่อนจังสิต้มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะได้กะละมังหนึ่งเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะเหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า แม่ลำดวนก็เฮ็ดจังสีเนาะค่ะเนาะ ต้มไว้เป็นชิ้นๆก็ได้นะคะจังสี ต้มไว้พี่น้อง บ้านนี้ก็กินหน่อไม้ดีดีเพื่อนๆ อ่อนๆ แช่น้ำไว้ก่อนจังสิต้มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะได้กะละมังหนึ่งเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ เนาะค่ะเนาะ กินหน่อไม้ดีๆเนาะค่ะเนาะ ต้มใบกับบุอืดเด็กน้อยเข้ามาก็กินเนาะค่ะเนาะเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะจังสิ ต้มใบพี่น้อง บ้านนี้ก็กินหน่อไม้ดีดีเพื่อนๆ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหน่อไม้เนี่ยแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะเนาะเสียงงั้นเครื่องใส่กินกับป่นกับแก้วคือเก่าล่ะเพื่อนๆต้มไว้ต้มไว้เอาไว้ในตู้ก็อยู่ในตู้คือเก่าคันเฮ็ดแล้วก็บ่อืดแต่ผู้กินเป็นทั้งทั้งทั้งป่นเนาะค่ะเนาะมองได้อ่อนๆตรงไหนอ่อนๆก็มาต้มไว้เพื่อนๆ เฮ็ดไว้บ่เฮ็ดไว้ แม่ลำดวนก็ขออนุญาตเด้อขออนุญาตใช้มีดเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะเข้ามาก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ ทำหน่อไม้เหมือนเดิม นี่ สิต้มไว้คือเก่าล่ะเพื่อนๆ ถ้าบ่ต้มก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะเนาะ ต้มหน่อไม้ไว้เฮามีหยังเฮาก็เฮ็ดไปทาลูกทาเต้า มื้อนี้ก็สิต้มไว้อีกคือเก่าดังเตาถ่านคือเก่าล่ะเพื่อนๆ พุ่นสองสามหน่อได้ติเกือบเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดหน่อไม้เพื่อนๆจ้ะ ทำหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ต้องปาดหน่อไม้ไว้เพื่อนๆใส่มีดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ คันบ่ใช้มีดปาดก็จักสิใช้หยังเพื่อนๆจ้ะฮ้อนฮ้อนเพื่อนๆมื้อนี้ มามามา เฮ็ดหน่อไม้ไว้คือเก่า หน่อไม้มันหลายพี่น้องพุ่นน่ะแต่น้อยใหญ่ๆหน่อไม้ไว้เพื่อนๆใส่มีดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ มันบ่ใช้มีดปาดก็จักสิใช้หยังเพื่อนๆจ้ะเฮามีหยังเฮาก็เฮ็ดไปทาลูกทาเต้า มื้อนี้ก็สิต้มไว้อีกคือเก่าดังเตาถ่านคือเก่าละเพื่อนๆพุ่นสองสามหน่อได้ติเกือบ ขอมีดทำนะคะ เอ ไอ เนาะค่ะเหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ลำดวนก็เฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะ ต้มไว้ นี่ สิต้มไว้คือเก่าละเพื่อนๆ ถ้าบ่ต้มก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะเนาะ ต้มหน่อไม้ไว้เป็นชิ้นๆก็ได้นะคะจังซี่ ต้มไว้พี่น้อง บ้านนี้ก็กินหน่อไม้ดีดีเพื่อนๆหน่อไม้ไว้เพื่อนๆใส่มีดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ มันบ่ใช้มีดปาดก็จักสิใช้หยังเพื่อนๆจ้ะเป็นทั้งทั้งทั้งก้นเนาะค่ะเนาะหม้องใดอ่อนๆ ตรงไหนอ่อนๆก็มาต้มไว้เพื่อนๆ เฮ็ดไว้บ่เฮ็ดไว้ แม่ลำดวนก็ขออนุญาตเด้อขออนุญาตใช้มีดเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะ นี่ สิต้มไว้คือเก่าละเพื่อนๆ ถ้าบ่ต้มก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะเนาะ ต้มหน่อไม้ไว้ขออนุญาตทำหน่อไม้ก่อน ทำหน่อไม้ทำหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะจะละลายก็เฮ็ดใบประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจะ เป็นชิ้นๆก็ได้นะคะจังสิ ต้มใบพี่น้อง บ้านนี้ก็กินหน่อไม้ดีดีเพื่อนๆ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหน่อไม้เนี่ยแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะเนาะเสียงมันเครื่องเติมเนาะค่ะหน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้สดดอกพี่น้องหน่อไม้ถุงสวยๆจังซี่เนาะค่ะเนาะ ทำออกขออนุญาตทำหน่อไม้ก่อน เฮามีหยังเฮาก็เฮ็ดไปทาลูกทาเต้า มื้อนี้ก็สิต้มไว้อีกคือเก่าดังเตาถ่านคือเก่าละเพื่อนๆ พุ่นสองสามหน่อได้ติเกือบ แม่ลำดวนก็ขออนุญาตเด้อขออนุญาตใช้มีดเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะจะละลายก็เฮ็ดใบประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจะ เนาะค่ะเนาะ กินหน่อไม้ดีๆเนาะค่ะเนาะ ต้มใบกับบุอืดเด็กน้อยเข้ามาก็กินเนาะค่ะเนาะเป็นทั้งทั้งทั้งก้นเนาะค่ะเนาะมองใดอ่อนๆตรงไหนอ่อนๆก็มาต้มใบเพื่อนๆเฮ็ดใบบ่เฮ็ดใบเติมเนาะค่ะหน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้สดดอกพี่น้องหน่อไม้ถุงสวยๆจังซี่เนาะค่ะเนาะ ทำเอาเฮามีหยังเฮาก็เฮ็ดไปทาลูกทาเต้า มื้อนี้ก็สิต้มไว้อีกคือเก่าดังเตาถ่านคือเก่าละเพื่อนๆพุ่นสองสามหน่อได้ติเกือบขออนุญาตทำหน่อไม้ก่อน ต้มหน่อไม้ไว้อีกคือเก่าละเพื่อนๆคันเอาไว้กับ คันต้มจังสิก็แซ่บแซ่บเพื่อนๆจ้ะ อ่อนๆ แช่น้ำไว้ก่อนจังสิต้มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะได้กะละมังหนึ่งเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ จะละลายก็เฮ็ดไปประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า หน่อไม้ไว้เพื่อนๆใส่มีดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ คันบ่ใส่มีดปาดก็จักสิใส่หยังเพื่อนๆจ้ะใช้มีดนะคะใช้มีด เข้ามากก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ ทำหน่อไม้เหมือนเดิมสิเต็มกะละมัง นี่ อันนี้ก็เป็นหน่ออันนี้เนาะ ต้มหน่อไม้ไว้อีกคือเก่าละเพื่อนๆคันเอาไว้กับ คันต้มจังสิก็แซ่บแซ่บเพื่อนๆจ้ะหน่อไม้ไว้เพื่อนๆใส่มีดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ คันบ่ใส่มีดปาดก็จักสิใส่หยังเพื่อนๆจ้ะ ทำหน่อไม้ทำหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะแต่อ่อนซ้อน อ่อนๆเนาะค่ะเนาะ อ่อนอยู่เด้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขออนุญาตหน่อไม้ไว้เพื่อนๆใส่มีดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ คันบ่ใส่มีดปาดก็จักสิใส่หยังเพื่อนๆจ้ะ อ่อนๆ แช่น้ำไว้ก่อนจังสิต้มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะได้กะละมังหนึ่งเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ เข้ามาก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ ทำหน่อไม้เหมือนเดิมเข้ามาก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ ทำหน่อไม้เหมือนเดิมแต่อ่อนซ้อน อ่อนๆเนาะค่ะเนาะ อ่อนอยู่เด้เพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะขออนุญาต ทำหน่อไม้ทำหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะเติมเนาะค่ะหน่อไม้ แม่นหน่อไม้สดดอกพี่น้องหน่อไม้ถุงสวยๆอย่างสิเนาะค่ะเนาะ ทำออกสิเต็มกะละมัง นี่ อันนี้ก็เป็นหน่ออันนี้ซักผ้า เสียงเครื่องซักผ้าน้ำเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาทำหน่อไม้ไว้เหมือนเดิมนะคะเบิ่งหน่อไม้เนี่ยพี่น้อง เหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ลำดวนก็เฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะ ต้มไว้เฮามีหยังเฮาก็เฮ็ดไปทาลูกทาเต้า มื้อนี้ก็สิต้มไว้อีกคือเก่าดังเตาถ่านคือเก่าละเพื่อนๆพุ่นสองสามหน่อได้ติเกลือเป็นทั้งทั้งทั้งก้นเนาะค่ะเนาะหม้องใดอ่อนๆ